จะมีใครแย่งเราไหมวะ
อืม
มันใส่ชุดนอนมาเลยนะมึงเฮียรองเท้า ขอท่าขอท่า หนึ่ง โดดร่มมา
โดดเหรอ
ลงหน้าบ้าน
มีอีกซ้ายซ้ายซ้ายบ้านเล็ก ดาว เขาจอยแต่เขาออกจากตี้ปะ
เข้ามาแล้วก็ออกไปแล้วอ่ะ
ไม่รู้ผมไม่ได้ดูว่าจอยปาร์ตี้อยู่ป่ะ
คุณทักผมคุณก็ต้อง
มีตัววิ่งว่ะด้านล่าง มีอีก
เก้า ไปไหนต่อมาร์คอ๋อเบาเบา
mark แล้ว mark แล้ว
ลง เอ้ยฮอโดนอะไรวะเนี่ย แตก โอ้เราอยู่กลางวงนี่หว่า
สองละ เปิดอีกอันหนึ่งได้แอดแล้วแอดแล้วแอดแล้วแอดวาละ
สาม
ลุยเลยเราคราวนี้ไอ้เพื่อนดาวอ่ะ ไอ้เพื่อนดาวสองว่ะ
<laughs>
เออ
ปล่อยมัน
ห้าวจัดนะครับ
ซื้อเกิดได้ไหมอ่ะ
ไปหลังเข้าหนึ่งหลังเข้าหนึ่งหลังเข้าหนึ่ง
ขึ้นบนขึ้นบนขึ้นบน มันเอามาซื้อ
ชาโดเคลียร์ไอ้นั่นน่ะไอ้ที่มาร์ค โหลดเอาอะ
ขวามือ
ต่อคนอยู่ข้างล่างใช่ไหมโอเค
ไหนครับขวามือ
เฮ้ยเฮ้ย แต่ว่า ได้ป่ะ
ไม่รู้มันไม่ได้เข้ามาผมดักอยู่ข้างล่าง
โอเค ได้ตัวนั้นแหละ เฮ้ยเฮ้ยมันมีตัวนึงอยู่
ซ้ายซ้าย ไอ้เหลืองยิงแล้วไอ้เหลืองยิงแล้ว ใช่
หัวโดดหัวโดดหัวโดด
ได้ไหม มาด้านหน้าหนอมเข้า ซ้ายหลังหลังหลังคุณเอ็ม
เข้าแล้วผมเข้ามาแล้ว
โหมันเปิด advance ไว้ โหไม่มีใครเลยตรงนี้
มีตัวเดียวเหรอ
โอ้อยู่รอบนอกกันหมดเลยแต่มันไปบู๊ไหนสองตัว
มันยังไม่นี่ไงวงมันยังเล็กอยู่อะเราไปบู๊ปะล่ะ
แต่ได้หมดอะ
ไปเลยปะตอนวิ่งขวาปะ หลังเข้าอีกหนึ่ง ไปขวาวิ่งหนึ่งวะขวาวิ่งเรามาหาเราหนึ่ง มายังมายังเดี๋ยว หลังเข้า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  ขวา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 
ตอดเกาะจะหมดแล้ว
โอ้หนึ่งตี้หนึ่งตี้หนึ่งตี้
วิ่งมาแล้วเนี่ย มันหนีวง ทำอะไรมัน มึงเลยต้องปล่อยเลยอะ
ต้องไม่ดักหัวมันแล้ว แต่วะ เฮ้ยข้างในมีแล้วอ่ะ เคลียร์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 
เราจะไปทางไหน
แต่เคลียร์นี่ก่อนหน้าเราเลยหนึ่งตัวเนี่ยวิ่งมาแล้วเนี่ย
ซ้ายก็มี ซ้ายก็ตีหนึ่ง
โอ้โหเยอะเยอะเยอะเข้าก่อนเข้าก่อน เนี่ยหน้าเราซ้าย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  นี่เลย
ข้างนอกมีหนึ่ง
บนเนินบนเนินล้มหนึ่ง ตายเลย
มีลอดลงมีลอดลงบ้านนี้
โอ้เราอยู่ต่ำกว่ามันว่ะเดี๋ยวนะ ยังไม่ออกว่ะ มองไม่เห็นด้วยโอเคแล้ว ไปไป ต้องหาเพื่อนกัน
ด้านล่างด้านล่าง
โอ้โหเยอะว่ะ เพื่อนแม่งตาย ใต้ตีนมาใต้ตีนมา คุณอยู่ไหนอยู่ข้างล่างเหรอไป
ใช่ ผมไม่ใช่ทนายผมไม่ได้เล่นข้างบน
ไป ให้จะได้รู้ตำแหน่งว่า ผมจะลงไปหาคุณได้จังหวะไหนอะไรเงี้ย เฮ้ยหล่นแม่งไงหล่นแล้ว ไหนวะ mark อะไรวะไม่เห็นเลยวะ สามตีครับ
เล่น safe
ไหนวะโดดไหนวะ
อันนี้
มันมีตัวโดดอะ
เห็นตรงนี้เห็นตรงนี้เห็นมันอยู่หลังกำแพงตรงนี้
ไปละในเต็นท์ในเต็นท์ อยู่กับเราวงอยู่กับเราวงอยู่กับเรา เฮ้ยเหลืองขึ้นว่ะ เหลืองมันบุกว่ะ สากหนึ่ง แล้วผมมีโดรนผมมีโดรน ผมต้องอยู่ในวงก่อน cover ผมด้วยนะ เอ้าทำไมผมเล่นไม่ได้วะอ๋ออยู่ในพื้นที่เหรอ
ใช่คุณเรียมต้องขึ้นเสาต้องขึ้นหอนี่มันลงมาแล้วมันลงมาแล้ว
ไหนวะ ไอ้หน้าผม 2-4เหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียวโอเคโอเค
ตายแล้ว ยิงทะลุแม่งไปเลยเห็นมันวิ่ง
สวยสวย
<laughs> เนี่ย
สวย